จริงฮะเขินๆเหมือนกันเนาะเรียกว่าผู้จัดแต่จริงๆเราเป็นส่วนหนึ่งบริษัทครับ <ปะ S 1> เรียกว่าแบบเป็นส่วนหนึ่งบริษัทดีกว่านะครับของ Iron Factory ที่แบบว่าเรียกว่ารับเป็นโปรเจกต์แรกเลย<ช><ช>ที่เราแบบว่าทำผลิตกันขึ้นมาก็เป็นแอบลงรักถึงซีรีส์ครับก็ครับ<ช>ตอนนี้ก็วันนี้เราได้ดูในโรงแล้ววันแรกเนาะแล้วเดี๋ยวเรียกว่าเป็นฟรีก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะได้ดูกันเต็มๆในวันที่11นี้แล้วเสาร์ทุ่งพะพันนะครับผมที่ช่องสา3 HD ตอน5ทุ่มจริงๆแล้วตากาล่าก้าวเป็นผู้จัดนี่คือเวมากนะ ผมยังรู้สึกว่าช้าเลยนะเพราะในในส่วนตัวผมมาปฏิธานผมแบบผมมองไว้แบบใหญ่มากระข้อหนึ่งเลยคือที่เราเลือกเลือกทำตรงนี้ครับเราอยากจะผลักดันในเรื่องของ lgbtq ในเรื่องของความเท่าเทียมต่างๆาซึ่งในในณตอนนี้ครับผมอยากผมเริ่มต้นตอนนี้ยเริ่มต้นตอน20ต้นๆแต่ว่าเราไม่รู้ว่าเราจะมีแรงที่ขับเคพื่อนตรงนี้ให้มันสําเร็จตอนอายุเท่าไหร่ซึ่งบางที ผม70แล้วอะบางทีมันไม่ไหวที่จะขับขึ้นแล้วก็อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้นะเราไม่รู้เหมือนกันใช่ซึ่งผมลิคิดว่าตอนนี้เริ่มต้นก็ยังช้าไปนะ จริงๆอยากเริ่มต้นธุรกิจเริ่มต้นอะไรเงี้ยตั้งแต่แบบ15 16เนี่ยใช่ประมาณนั้นตอนนี้นักแสดงแบบในสังกัดหรือในาคอายอย่างเงี้ยค่อนข้างเยอะเลยเอ่อตอนนี้ครับที่ทีอ่อประกาศแล้วเนะ<ม>ะานะประกาศแล้วประมาณ9คนครับแต่เดี๋ยวเดี๋ยวก็จะมีเข้ามาอีกเรื่อยๆเลยใช่ครับผมรงิงตอนนี้ก็มีมากกว่าเ้าแล้วแหละใช่ครับแต่เดี๋ยวรอประกาศการนักแสดงจากในเรื่องนี้เองเรื่องแกลบเองหรือว่านักแสดงอีกหลายเรื่องใช่ครับจริงแล้วอ่ะถ้าหนักมันประสบความสำเร็จอ่ะจริงๆตัวนักแสดงอ่ะเขาก็ต้องดับ ต่ำแต่ตอนนี้กระแสวายกระแสเลทั L, ดมันเยอะมากจะผลิตอะไรทำยังไงดีอ่ะเออให้นักแสดงเรามีชื่อเสียงดีที่สุดจจริงๆข้อหนึ่งข้อหนึ่งเลยครับเออ ในในเรื่องตรงนี้ข้อหนึ่งเลยผมว่าสิ่งที่มันสําคัญมันคือในเรื่องของหนึ่งความฝันของน้องๆสองก็คือในเรื่องของความสุขของผู้ชมคนแล้วเราอะครับจะทํายังไงให้ผู้ชมทุกคนอะรู้สึกว่ามีความสุขไปกับในทุกๆเรื่องที่เราทําหรือว่าหลงรักกับตัวละครและกับตัวนักแสดงไปด้วยกันข้อนึงคือผมเราเราไม่ได้สอนน้องแค่ในเรื่องของแบบว่า ในโรงการมันเทิงเดียวแต่เราสอนในเรื่องการใช้ชีวิตเลยครับว่าข้อนึงคือมาอยู่ตรงนี้เราต้องเป็นตัวอย่างที่ดีที่ไม่ใช่แค่เพียงว่าเรามาเพื่อเล่นเรามาเพื่ออยากจะมีชื่อเสียงแต่สิ่งที่มันสำคัญกว่าคือเรามาเพื่อเป็นตัวอย่างแล้วส่งความสูขกับทุกคนครับบทบาทของผู้จัดแล้วก็ที่เราเคยเป็นนักแสดงมาเนี่ยมันมีความแตกต่างหรือว่ามันมีอารมณ์แบบแตกต่างกันขนาดไหนสุดขั้วครับอือสุดขั้วเลยว่าตอนตอนที่เราเรามีโอกาสเป็นักแสดงอะครับเราก็แบบเหมือนเหมือนนักแสดงอะจะจะได้บท ที่ทางทางแบบทีมงานจะทำเอาไว้ให้โลเคชันเขาก็วางไว้หมดแล้วอ,อะไรอย่างเงี้ยแต่ต่ออะไรเราก็รอดูเลยแต่พอพอเรามาทำตรงเน,นี้ยครับเป็นผู้จัดเองอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเป็นทีมงานเองเนี้ยโหงแต่บทอะ่ะกว่าจะได้บทบทดึงมาผมแล้วตัอเรื่ประเด็นครับจนกระทั่งแบบพอถ่ายเองในแต่และว,วันการประชุมเบรกนู่นนี่นั่นอ,อะไรเงี้ยที่เล่ามาว่าแบบเออมันก่อนหน้านี้ที่แบบให้น้องๆทุกคนกว่าจะให้แบบพอเรารักแสดงเราไปเล่นทุกอย่างเขาทําให้หมดแล้วแต่เนี่ยคือเราที่เป็นคนคิด เพื่อที่จะไปทำอะไรเง,งี้ยผมเลยรู้สึกว่ามันต่างกันตรงที่ว่ามันคือคนวางแผนกับคนคนคนทำอะไรเง,งี้ยถ้าถ้าเปรียบเทเหมือนมันมนมบุญกับบูะครับบุญ <ừ ừ, S 1> กับบูจะมีด้านที่จะแตกต่างกันอะไรเง,งี้ยใช่พอพอมาตรงเนี้ยนักแสดงก็เหมือนเป็นตัวบู ừ, คนทางทีมงานก็เหมือนเป็นเป็นตัวบุญอะไรเง,งี้ยประมาณนั้นครับประสบการณ์ในวงการของเรานี่มีกี่ปีได้กี่ปีแล้วสามปีเกือบสี่แล้วครับใช่ได้มาถ่ายทอดอะไรให้กันน้องๆมั้ย ผมว่าเ,เยอะเหมือนกันในในมุมมองในการเจอในการปรับตัวต่วตางๆอะไรอย่างเงี้ยน,น้องบางคนอาจจะยังยังพิ่งพึ่งแบบว่ามีแฟนคลับอะไรเงี้ยเราก็แบบ ข้อจะเคเคือขอเขินงงว่าฉันต้องต้องทำยังไงดีอะไรเงี้ย,ยก็เป็นการแบบแชร์กันครับหรือว่าอย่างที่บอกกันเรื่องงานเป็นตัวอย่างที่ดีงานแชร์ในมุมความค,ามคิดที่เราควรจะทําในทิศทางที่มันถูกต้องอะไรเงี้ยใช่หรือว่าแม้แต่ในเรื่องของการแสดงต่างๆที่ผมรู้สึกผมยังไม่เก่งขนาดนั้นนะแต่ก็อาจจะแชร์ในมุมว่าเอ้ยตรงเนี้ยพี่เคยเป็นอย่างนี้มาลองเอาไปแก้ดูไหมลองไปทำดูไหมในวิธีพี่นะอาจจะไม่ดีก็ได้ลองปรึกษาคุณครูดูท้ายครับอย่างในเรื่องเนี้ยเราก็ให้ พี่โค้ดแอคติ้งอะครับกล้ามาช่วยันเรื่องนี้ด้วยค่ะครับทีนี้คือเวลาการถกงานเนี่ยการวางตัวการเทแทรักทายสงด้วยไหมกับนักแสดงอ๋อมีบ้างครับน้องๆอาจจะงงว่าแบบว่าคืออันนี้เป็นคำถามบ่อยมากดวลาเราเดินมาครับเราควรจะบายบายแล้วควรจะสวดดีก่อนซึ่งผมก็บอกกับน้องไปว่าแม้แต่พี่เองพี่ก็อะไร อะไรอะไรคิดได้ก่อนตอนนั้นเอาสิ่งแรกที่เราจะคิดอ,อะไรเงี้ยม,มีมีครับก็มีบ้างก็ดุดก็ดุโตขึ้นไหมพี่เซนในการที่มารับหน้าที่เป็นผู้จัดนิยเรียกว่าแก่ขึ้นก็น <c oughs> จริงๆผมมองว่ามันเป็นหน้าที่ครับเราเราเหมือนเดิมแหละแต่มันเป็นหน้าที่ที่เราเราแบบอาจจะเพิ่มขึ้นมาเหมือนกับว่าการที่แบบว่าเราเราจะต้องแบบว่าเหมือนสมัยเด็ก็เราอาจจะยังเราไม่จำเป็นต้องท่องสุดคูลก็ได้นะแต่ว่าพอมันเรียนเลขวสักหนึ่งอ่ะมันต้องท่องสุดคูลให้ได้อ่ะเหมือนกันนี่ขึ้นก็เหมือนมีหน้าที่ที่แบบ ก็ถือเราเพราะด้วยความเราก็อายุน้อยอย่างี้จะสอนยังไงอะไรอย่างนี้มีการคิดไหมพี่ในมุมผมคือเราแชร์เป็นเพื่อนกันมากกว่าครับก็มันเป็นสไตล์เพื่อนกันเพื่อนแชร์กันเพื่อนคุยกันอะบางทีเวลาคุยกันจริงๆผมจะมีพี่เชนพี่เชนเป็นผู้ใหญ่ผู้ใหญ่เป็นหลักในบริษัทอะไรอย่เงี้ยก็ก็น้องๆก็จะคุยกับพี่เชนในมุมผู้ใหญ่แในมุมเพื่อนมีแชร์กันว่าแบบว่าถ้าเราแบบว่าเจอแบบเนี้ยเราเราจะแบบยังไงดีในมุมของแบบนักแสดงด้วยกันก็อันนี้ถ้าเราเป็นอย่างนี้นะน้องๆก็คูยกับพี่เชนด้วยว่าอันนี้ปนนนแบบี้้ครัะมาณ ต่ในเซนั้ฮปปี้มากดีใจตืต้ดมากเนยตเรนี้ดีใจมากครับ <laughs> <laughs> เรียกว่าแบบมันมันเป็นความสาเร็จแรกของเราด้วยใช่เพ <pet it> <p> ราะว <Buzz> <c oughs> ่าเรารู้สึกว่าการทําซีรีส์อะครั <p> มันเป็นอะไรที่แบบว่า มันไม่คาดคิดเนาะว่าวันหนึ่งเราเป็นนักแสดงเราจะผันตัวออกมาจากนักแสดงสู่การมามาทำตรงเนี้ยมันก็เป็นอะไรที่มันมันแปลกใหม่แล้วก็ตื่นเต้นกับตัวมันในตัวด้วยครับแล้วงานแสดงเราจะเฟลไหมไม่เฟดครับรับเหมือนเดิมครับรับเหมือนเดิมปีนี้ก็เจอกันหลายเรื่องอยู่มีกันหลายเรื่องอยู่แน่นอนว่ากลางปีเนี่ยที่ถ่ายจบไปแล้วเนาะที่เรว่าจะฉายกำหนดฉายออกมาแล้วก็จะมี2เรื่องครับเ้ดูการซิงเกิลเองแล้วก็เป็นซีรีของทางเน็ตฟลิกเอีกเรื่องหนึ่งใช่แล้วก็ยังมีเรื่อยๆครับเดี๋ยว ไม่เกินสงเดือนเนี้ยครับช่วงนี้ผมเวิร์กช็อปเรื่องใหม่อยู่แล้วก็น่าจะได้ได้ได้ได,ได,ดูกันอะไรเงี้ยก็เริ่มถ่ายทำเริ่มถ่ายทำกันแล้วได้ดูกันแบบน่าจะปีหน้าอะไรเงี้ยเรื่องต,ตอไปไประมาณนั้นครับอันนี้จะ,จะจะหลุดแนวแบบจีนไหมสายวายอะไรี้คือหลุดเป็นอันนี้เป็นละครชายหญิงครับที่รับว้เป็นละครชายหญิง แฟนคลับเขาแฮปปี้ไหมอ่ะถ้าเราดูแฮปปี้นะครับเพราะว่าตั้งเอ่อตอนตอนที่เล่นมาอย่างอย่างเรื่องชายหญิงแรกแรกที่ผมเล่นก็คือเรื่องเรียนไฟโกลด์เรนไฟโกลดเองที่เล่นกับคุณออนบีนเคก็กระแสต่อรับีนะครับแฟนๆหลายคนก็แบบชอบอะไรเงี้ยอ่าเรื่องเรื่องใหม่นี้ก็ก็พิกดบาทอีกก็ก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งอะไรเงี้ยล่าสุดที่เป็นซิงเกิลก็เป็นหนังเต้นครับหนังเต้นแบบสู้เพื่อฝันอะไรอย่างี้ใช่ก็ก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งแฟนคลับให้กับกระแสต่อรับบีมากครับจริงๆต้องขอบคุณทุกคนที่คอยแบบให้กระแสต่อรับบีตลอดเลย กลัวไหมอะว่าสมมติว่าดาราสายวายมาเงี้ยรับใส่วายมาแล้วแฟนคลับอาจจะไม่อินบทบาจริงๆผมไม,ไม่ไม่กลัวนะเพราะผมรู้สึกว่าสิ่งที่มันสําคัญที่สุดอะครับมันคือการที่ว่าแม้มีเพียงหนึ่งคนดูอเราก็ต้องเล่นเพราะเราเล่นเพื่อให้เขามีความสุขถ้าถ้าเราโฟกัสว่าจํานวนคนหรือว่ากระแสขนาดนั้นอะมันจะทําให้เราเราแบบเรียกว่าอะไรอะ รู้สึกไม่ดีก็ได้นะรู้สึกแบบน้อยใจอะไรอย่างเงี้ยแต่ส่วนตัวผมไม่ได้โฟกัสตรงนั้นผมโฟกัสในเรื่องของว่าผมจะส่งความสุขให้กับทุกคนให้ได้มากที่สุดฉะนั้นเราต้องทำกันบ้านการเป็นตัวละครได้ดีที่สุดประมาณนั้นครับอัดเดือนวันเดืนเดนอนนี้คุณพาคุณพาเออเป็อนในความรัก นั่นแหละเรื่องแห่งความรักแล้วยังไงดีกับความรักอะไรของผมใช่ไหมเหมือนเดิมครับยังคงยืนยันว่าเปิดโอกาสเหมือนเดิมยังคงโสดเหมือนเดิมครับแต่ก็อยากมีความรักกับเขาเหมือนกันได้ก็ไม่ได้ปิดนะเปิดอะไรเงี้ยแต่ไม่เข้าใจเหมือนกันจังหวะชีวิตหรือว่าอะไรมันอาจจะยังอาจจะยังไม่เจออาจจะยังไม่ใช่อะไรเงี้ยแต่ก็เปิดครับเปิดแบบพร้อมที่จะแบบเรียนรู้กับทุกคน ใครที่แบบเข้ามาแล้วแล้วเออมันถ้ามันมันเขาเรียกว่าคลื่นมาตรงกันเนาะมันจูนมาตรงกันความสบายใจซึ่งกันและกันแต่โหว่าก็มาจีบเยอะไหมอะไรนะครับมันมาจีบเยอะไหมตอนนี้ไม่มีเลยนะใช่ตอนนี้ไม่มีหรือไม่รู้ก็ไม่รู้นะครับใครคุยก็คุยไปเรื่อยคุยเล่นไปเรื่อยแบบว่าแบบชวนกันแบบโหมดแก๊งอะไรเงี้ยควรกินข้าวทุเนียก็ไม่รู้ไม่รู้ว่าใครชอบใครไม่ชอบอะไรยังไงอาจจะแบบเป็นคนนอนเซนเรื่องนี้ด้วยผมรู้สึกว่าถ้าเด็กแล้วก็แบบนอนเซนในเรื่องความรักอะไรเงี้ยไม่ค่อยรู้ว่าชาวบ้านมาชอบมีใครเข้า เป็นของเราหรอคนแบบไหนที่แบบที่เราอยากให้เข้ามาในชีวิตผมว่าขอแค่คนเข้าใจเลยเพราะผมรู้สึกว่าสิ่งที่มันสำคัญที่สุดมันคือความเข้าใจคนที่เราอยู่ด้วยเราสบายใจเข้าใจแล้วมีความสุขเพราะสิ่งที่สำคัญที่สุดไม่ว่าคือครับสมมติสเปคครับหล่อสวยเนี้ยเด็กๆเราเรารู้สึกเราเราแบบอยากจะเป็นอย่างนั้นเราจะเป็นอย่างนั้นแต่สุดท้ายเราจะเข้าใจคำว่าหล่อสวยมันสำคัญสำคัญที่สุดท้ายแล้วคนที่คนที่เราสบายใจที่สุดประมาณนั้นพี่เซนเติบโตในการทำงานแล้วทีนี้เหมือนค่ะแบบว่าถ้าสมมติมีใครมีหวั่นใจอย่างเงี้ยฮะเราจะมี้่มน ผมผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าถ้าตอนมีจะเป็นยังไงแต่ว่าสันนิษฐานก็น่าจะแบบผมเป็นคนชอบเทคแคร์มากอะไรเงี้ยก็คงจะแบบพยายามดูแลให้ดีที่สุดอะไรเงี้ยครับผมก็อาจจะแบบถ้าตัวไม่ถึงของต้องถึงละอะไรเงี้ยอ,ออาหารขนมอะไรเงี้ยประมาณนั้น เอาเป็นว่ากลุ่มพาก็อยากมีคนกลุ่มมือสักทีนะอยากมีคนกลุ่มมือเหมือนกันครับกลุ่มใจผมด้วยเนี่ยนะครับผมแต่อยากกลุ่มมือนะครับกลุ่มมือไปดูแอบหลบลักกับวันที่11กุมภาพอนี้นะครับรับวันลดทายดีประมาณนธ์โอเคครับโอเคครับโอเคงานบอลของผมนะครับงานของผม